Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เดี๋ยวไฟขึ้นแล้ว
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เฮ้ยทำไมเป็นงั้น
Happy birthday to you.
แล้วขอน้ำพริกก่อนนะ
เป่าเลย
เออไม่ดับนั่นมันติด นั่นน่ะ
อ้าวน้ำพริกยังไม่ดับเลย
เอาออกมาเลยดึงออกมาเลย
อ้าว
เอามาน้ำพริกตัวนี้อร่อยสุดยอด
ดึงออกมา
อมเลย
ไม่ดับ
มันเป๊ะอีก
เอาให้ดับนะ
หน้าอีนั่นติดอีก
เอาให้ดับเอาให้ดับเอาให้ดับ
มันต้องดึงออก
แกล้ง
มันไม่ดับ
โอ๊ย
ใครเป็นอะไรล่ะ
เหนื่อยปะ
ไปนู้นก่อนไปนู้นก่อน
เห็นไหมนะ
ต้องดึงออก
เบียร์มาไปเหมือนวิ่งรอบสนาม
ก็นั่นอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เหนื่อยแล้วนะ
มันเป็นแบบมันเป็นเชื้อตลอดเวลา
เร็วๆ
แล้วมันจะดับไหมเนี่ย
เหนื่อยไหม
ไม่ดับไม่พากลับบ้านแล้ว
โอ้ย
โอ้
มึงดึงออกมาเลย
เอ้า
มึงก็ทิ้งลงไป
มันติดอีกแล้ว
มึงทิ้งลงไปเลย มึงกินเบียร์
ระวังระวังมันร้อน
ทิ้งลงล่าง
อ้าวตีแล้ว
เกียร์เป่าเลย
โอ้เขียนช่วยเป่า
ดับแล้ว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 
โอเค
อย่าลูกยิ่งเป่ายิ่งติดเนี่ยลูก
เกียร์พอ
โอ้ย เดี๋ยวเค้กจะแขว้งยา
ว่าอ่ะนี่นี่เอาไป เอา
นิ้ว
ไป ขอลูกชุบ น้ำพริกหาใช้ลูกกับชาวบ้านได้ไหม
อ๋อ